นะคะตำแหน่งเราก็ไม่ได้แบบว่ายังไงอะ หน้าที่ creator เราก็ต้องแบบ ทำให้ได้ทุกอย่างเนาะให้โบนัสมาเราก็ทำนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะเพื่อนๆนะคะซึ่งเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนกันนะคะเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ทำไปตามที่เราทำได้ทำไหว พร้อมไม่พร้อมก็ไม่รู้ตอนนี้รู้สึกว่าจะแบบร่างกายเนาะอ่อนล้าอ่อนเพลียไอพี่ไก่ฟ้านะคะเข้ามาให้การสนับสนุนวันนี้ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยนะคะก็เลยมาอัดคลิปส่งนะคะแล้วก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนอีกนะคะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันขาวดำเนี้ยแต่เราแบบว่าเราก็ต้องไปเนาะ เพราะมันเขาไม่มีใครมาแจกการ์ดกันหรอกละงานเนี่ยเนาะใครเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งใจกันนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมากก็มาแค่อัดคลิปนะคะเข้ามารายงานตัวตนนะคะในช่องของเรานะคะเพื่อพี่ไก่ฟ้านะคะเข้ามาให้การสนับสนุนวันนี้ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยนะคะก็เลยมาอัดคลิปส่งนะคะแล้วก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนอีกนะคะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะเพื่อนๆนะคะซึ่งเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนกันนะคะเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะต้องทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็มางาน creator แล้วก็งานนอกอะ งานเขาเรียกว่างานอะไรอะที่ว่าเราต้องไป เราต้องไปแบบ บางทีแบบว่าเราก็ไม่อยากรับเชิญนะงานท่านเลยนะคะซึ่งเข้ามาให้การสนับสนุนกันนะคะไก่ฟ้ามหานครก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ก็มา พูดคุยนะคะในหน้าที่ของที่นะคะช่องของไก่ฟ้ามหานคร from Thailand นะคะก็มาอัดคลิปส่งอีกเช่นเดิมนะคะ มารายงานตัวตนนะคะมันก็ต้องไปงานอีกแล้วนะคะเพราะว่า <laughs> งานเยอะจริงๆเพราะเราก็ช่วยเขาไว้เยอะเนาะพอเขามีงานอะไรเขาก็มาบอกเราเราก็อยู่แถวนี้เนาะนี่นะคะช่องของไก่ฟ้ามหานคร from Thailand นะคะก็มาอัดคลิปส่งอีกเช่นเดิมนะคะ มารายงานตัวตนนะคะโบนัสอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ไก่ฟ้าก็จะคุยเฉพาะส่วนของพี่ไก่ฟ้าเนาะเพราะว่าของคนอื่นพี่ไก่ฟ้าก็รู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วแต่ที่เขาจะบอกให้เราทราบนะคะของพี่ไก่ฟ้าเนี่ยนี่เดินต้องทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็มางาน creator แล้วก็งานนอกอะ งานเขาเรียกว่างานอะไรอะที่ว่าเราต้องไป ละ ขาวดำเนี้ยแต่เราแบบว่าเราก็ต้องไปเนาะเพราะมันเขาไม่มีใครมาแจกการ์ดกันหรอกละงานเนี่ยเนาะใครเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งงานนะคะ ตำแหน่งเราก็ไม่ได้แบบว่ายังไงอะ หน้าที่ creator เราก็ต้องแบบ ทำให้ได้ทุกอย่างเนาะให้โบนัสมาเราก็ทำไปตามที่เรา ทำได้ทำไหว พร้อมไม่พร้อมก็ไม่รู้ตอนนี้รู้สึกว่าจะแบบร่างกายเนาะอ่อนล้าอ่อนเพลียประธานบริษัทนะซึ่งให้โอกาสเราได้ทำนะให้โบนัสเรามานะคะก็ขอรับเอาไว้ก่อนนะคะได้มากได้น้อยก็ขอรับไว้ก่อนไม่ว่าจะให้อะไรมาก็ต้องไปงานอีกแล้วนะคะเพราะว่า <laughs> งานเยอะจริงๆเพราะเราก็ช่วยเขาไว้เยอะเนาะพอเขามีงานอะไรเขาก็มาบอกเราเราก็อยู่แถวนี้เนาะงานบวชเนี่ยเขาก็จะแจกการ์ดนะคะเราก็มีงานแบบนี้เยอะมากเลยนะคะช่วงเดือน2เดือนนะพี่ไก่ฟ้าก็ยินดีนะคะ เราก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้าใจก็ต้องไปงานอีกแล้วนะคะเพราะว่า <laughs> งานเยอะจริงๆเพราะเราก็ช่วยเขาไว้เยอะเนาะพอเขามีงานอะไรเขาก็มาบอกเราเราก็อยู่แถวนี้เนาะที่เรามีงานหลายอย่างนะคะพี่ไก่ฟ้ายอมรับเลยนะคะช่วงนี้นะคะเริ่มแบบเหนื่อย แล้วก็มีงาน <laughs> หลายอย่างมากเลยนะงานประจำที่เรามีงานหลายอย่างนะคะพี่ไก่ฟ้ายอมรับเลยนะคะช่วงนี้นะคะเริ่มแบบเหนื่อย แล้วก็มีงาน <laughs> หลายอย่างมากเลยนะงานประจำที่เราหลายๆท่านนะคะก็รู้สึกท้อนะเพราะมีงานประจำที่ว่าเหนื่อยต้องทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปหาคอนเทนต์ไปนู่นไปนี่เป็นกำลังใจให้กันค่ะทุกท่านเลยนะคะขอขอบเดินทางไกลบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีงานที่จะต้องไปนะคะก็ขอขอบคุณเลยนะคะที่ให้โอกาสไก่ฟ้าได้เข้ามาทำงานในตรงนี้นะคะหยิบนู่นหยิบนี่มาให้ทานนะคะตำแหน่งเราก็ไม่ได้แบบว่ายังไงอะ หน้าที่ creator เราก็ต้องแบบ ทำให้ได้ทุกอย่างเนาะให้โบนัสมาเราก็ทำให้พี่ไก่ฟ้านะคะเข้ามาให้การสนับสนุนวันนี้ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยนะคะก็เลยมาอัดคลิปส่งนะคะแล้วก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนอีกนะคะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันบวชเนี่ยเขาก็จะแจกการ์ดนะคะเราก็มีงานแบบนี้เยอะมากเลยนะคะช่วงเดือน2เดือนนะพี่ไก่ฟ้าก็ยินดีนะคะ เราก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้าใจยืนยันตัวตนกับท่านบริษัทท่านประธานบริษัท AI นะคะพูดก็จะผิดลิ้นก็จะรัวจะพันกันนะคะก็ขอประทานโทษด้วยหลายๆท่านนะคะก็รู้สึกท้อนะเพราะมีงานประจำที่ว่าเหนื่อยต้องทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปหาคอนเทนต์ไปนู่นไปนี่เป็นกำลังใจให้กันค่ะทุกท่านเลยนะคะขอขอบใจกันนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมากก็มาแค่มาอัดคลิปนะคะเข้ามารายงานตัวตนนะคะในช่องของเรานะคะเพื่อกันนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมากก็มาแค่มาอัดคลิปนะคะเข้ามารายงานตัวตนนะคะในช่องของเรานะคะผู้ประธานบริษัทนะคะซึ่งให้โอกาสเราได้ทำนะให้โบนัสเรามานะคะก็ขอรับเอาไว้ก่อนนะคะได้มากได้น้อยก็ขอรับไว้ก่อนไม่ว่าจะให้อะไรมานะคะ ตำแหน่งเราก็ไม่ได้แบบว่ายังไงอะ หน้าที่ creator เราก็ต้องแบบ ทำให้ได้ทุกอย่างเนาะให้โบนัสมาเราก็ทำทั้งใน Facebook นะคะแล้วก็ เพื่อนเพื่อน creator นะคะทุก creator นะคะทุกท่านก็คงจะทราบกันอยู่แล้วพี่ไก่ฟ้าก็จะไม่พูดแหละวันนี้มาคุยเล่นๆกันดีกว่าเนาะ วิถี creator นะคะทุกวันก็ที่ สวัสดีค่ะ ท่านประธานบริษัท CEO นะคะ แล้วก็ AI นะคะ วันนี้ทำและอยู่ในกรอบนะคะของ challenge ก็ยังทำอยู่นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ เพื่อนๆไหนกันนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมากก็มาแค่มาอัดคลิปนะคะเข้ามารายงานตัวตนนะคะในช่องของเรานะคะเพื่อขาวดำเนี้ยแต่เราแบบว่าเราก็ต้องไปเนาะเพราะมันเขาไม่มีใครมาแจกการ์ดกันหรอกละงานเนี้ยเนาะใครเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ทุกคนก็คงจะเหมือนไก่ฟ้านั่นแหละค่ะ ซึ่งจะต้องทำเหมือนกันเนาะบางคนก็ประสบผลสำเร็จนะคะ เก่งมากเลยทำให้รุ่นน้องนะคะ รุ่นพี่หลาย ๆ ท่านนะคะ พี่ไก่กันนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมากก็มาแค่มาอัดคลิปนะคะเข้ามารายงานตัวตนนะคะในช่องของเรานะคะเพื่อนหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็รู้สึกท้อนะเพราะมีงานประจำที่ว่าเหนื่อยต้องทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปหาคอนเทนต์ไปนู่นไปนี่เป็นกำลังใจให้กันค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ ขอขอบใจกันนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมากก็มาแค่มาอัดคลิปนะคะเข้ามารายงานตัวตนนะคะในช่องของเรานะคะเพื่อคุณมากเลยนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขาวดำเนี้ยแต่เราแบบว่าเราก็ต้องไปเนาะเพราะมันเขาไม่มีใครมาแจกการ์ดกันหรอกละงานเนี้ยเนาะใครเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปช่วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ใจกันนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมากก็มาแค่มาอัดคลิปนะคะเข้ามารายงานตัวตนนะคะในช่องของเรานะคะเพื่อทั้งใน Facebook นะคะแล้วก็ เพื่อนเพื่อน creator นะคะทุกไก่ฟ้าก็เอาไปรับชมนะคะก็ขอยินดีด้วยนะคะ ที่ได้ปังๆเฮงๆกันนะคะเฮงๆปังๆเนาะพี่ไก่ฟ้าก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงงานบวชเนี่ยเขาก็จะแจกการ์ดนะคะเราก็มีงานแบบนี้เยอะมากเลยนะคะช่วงเดือน2เดือนนะพี่ไก่ฟ้าก็ยินดีนะคะ เราก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้าใจบ้านใกล้เรือนเคียงก็ต้องช่วยกันนะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ซึ่งเข้าใจทั้งใน Facebook นะคะแล้วก็ เพื่อนเพื่อน creator นะคะทุกงานบวชเนี่ยเขาก็จะแจกการ์ดนะคะเราก็มีงานแบบนี้เยอะมากเลยนะคะช่วงเดือน2เดือนนะพี่ไก่ฟ้าก็ยินดีนะคะ เราก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้าใจเพื่อนๆทุกคนก็คงจะเหมือนพี่ไก่ฟ้าบางคนก็เหนื่อยเนาะเหนื่อยกับการทำหน้าที่ประจำวันแล้วก็เหนื่อยกับการเป็น creator แต่ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกท่านเลยนะคะประธานบริษัทนะคะซึ่งให้โอกาสเราได้ทำนะให้โบนัสเรามานะคะก็ขอรับเอาไว้ก่อนนะคะ ได้มากได้น้อยก็ขอรับไว้ก่อนไม่ว่าจะให้อะไรมากันนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ไม่มีอะไรมากก็มาแค่มาอัดคลิปนะคะเข้ามารายงานตัวตนนะคะในช่องของเรานะคะเพื่อพี่ไก่ฟ้านะคะเข้ามาให้การสนับสนุน วันนี้ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยนะคะก็เลยมาอัดคลิปส่งนะคะแล้วก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนอีกนะคะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันงานบวชเนี่ยเขาก็จะแจกการ์ดนะคะเราก็มีงานแบบนี้เยอะมากเลยนะคะช่วงเดือน2เดือนนะพี่ไก่ฟ้าก็ยินดีนะคะ เราก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้าใจยืนยันตัวตนกับท่านบริษัทท่านประธานบริษัท และ AI นะคะ พูดก็จะผิดลิ้นก็จะรัวจะพันกันนะคะ ก็ขอประทานโทษด้วยยืนยันตัวตนกับท่านบริษัทท่านประธานบริษัท และAI นะคะ พูดก็จะผิดลิ้นก็จะรัวจะพันกันนะคะ ก็ขอประทานโทษด้วยนะคะตำแหน่งเราก็ไม่ได้แบบว่ายังไงอะ หน้าที่ creator เราก็ต้องแบบ ทำให้ได้ทุกอย่างเนาะให้โบนัสมาเราก็ทำบ้านใกล้เรือนเคียงก็ต้องช่วยกันนะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ซึ่งเข้าใจหลายๆท่านนะคะ ก็รู้สึกท้อนะเพราะมีงานประจำที่ว่าเหนื่อยต้องทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปหาคอนเทนต์ไปนู่นไปนี่เป็นกำลังใจให้กันค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ ขอขอบเนี่ยเป็นเดือนที่3นะคะเดือนแรกไม่ได้รับนะคะขอขอบคุณนะคะท่าน